สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์โมเดลเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ วันนี้อาจารย์ยังอยู่ในเขตของเยอรมนีนะคะ วันนี้โบสถ์สวยมากๆเลย ทีนี้ค่ะ อาจารย์จะมาให้ความรู้พวกคุณเรื่องหนึ่งนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ซื้อบ้านหรือซื้อตึก หรือว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโด โรงแรม รีสอร์ทอะไรก็ตามที่มันไม่เคยมีการอยู่อาศัยของผู้คนเกิน สาม ปีนะคะ ต้องบอกเลยว่าสมมติคุณไปซื้อบ้านร้าง ซึ่งบ้านร้างหลังนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่อาศัยมา สาม ปีละ บอกเลยว่ามันมีปัจจัยที่จะดึงดูดให้สิ่งเร้นลับ หรือพูดภาษาบ้านๆแล้วก็คือพวกผีสางนางไม้นะคะ เข้ามาอยู่อาศัยอันนี้บอกเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ช่างสังเกตง่ายๆค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังจะหาดูบ้านหลังหนึ่งหรือซื้อ สินค้าหรือซื้อตึกซื้ออาอาคารบ้านเรือนใดก็ตามที่มันร้าง ก่อนหนึ่งเลยให้คุณเช็คประวัติก่อน ให้เช็คประวัติของสถานที่แห่งนั้นก่อนนะคะว่ามันร้างเพราะอะไรมันร้างมากี่ปีใครเป็นเจ้าของมาบ้าง ยิ่งถ้าบอกว่าอ๋อเปลี่ยนเจ้าของมาประมาณ สิบ เจ้า อันนี้คุณต้องแตะเบรกตัวเองก่อนเลยว่าเฮ้ยมันขายถูกมากเลยนะ สมมุตินะ สมมุติเขาขาย ห้า ล้าน แต่คุณจะซื้อได้ในราคาล้านห้าอันนี้ขอให้แตะเบรกก่อนเลยว่าถ้าสมมติไปเช็คประวัติปุ๊บอ๋อ คนแรกก็เป็นแม่ม่ายคนที่สองก็ผัวตาย คนที่สามก็เป็นเมียฝรั่งเอ่อฝรั่งหนีหายตายจาก คนที่สี่ก็อัมพฤกษ์อัมพาตเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ให้ยกให้ฟรีก็อย่าได้เอาเชียว เพราะมันส่งผลเสียร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์อยากเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ คือมีเคสเคสหนึ่งที่อาจารย์เคยออกทำงาน คนคนนี้นะคะเขาเป็นนักอสังหา แล้วเขาก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไล่ซื้อบ้านซื้อโรงแรม ซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อตึกรามบ้านช่องที่มันร้างนะคะ แล้วเอามาซื้อมาแล้วก็รุ่นแรก ๆ คือซื้อมาเสร็จแล้วขายตามสภาพ ตอนหลังมาคือแบบเหมือน เหมือนเศรษฐกิจมันซบเซาอะค่ะเขาก็เลยซื้อมาเสร็จเขาก็กลายเป็นว่ามันติดมือพอติดมือก็ให้หลานไปอยู่มั่งละ ให้ลูกไปอยู่มั่งละ ให้ญาติไปอยู่มั่งละ สุดท้ายท้ายสุดคนเหล่านั้นวินาศสันตโลหมดเลย แล้วสุดท้ายตัวเองก็ต้องมานั่งแบกรับภาระ คนคนนั้นต่อ อาจารย์ก็เลยอยากจะบอกกับคุณแบบนี้ค่ะว่าอะไรก็ตามที่มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเป็นสถานที่ที่พร้อมอยู่แล้วเนี่ย แล้วถ้าคนเราเข้าไปอยู่แล้วไม่รอด นะคะ นั่นแปลว่ามันมีตัวแปรหลักอาจจะเกิดจากอิทธิพลของบ้าน เกิดจากหลักฮวงจุ้ย เกิดจากพฤติกรรมของคนในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บอกเลยว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นตัวปัจจัยเป็นตัวแปรที่ทำให้เขาอยู่ต่อไม่ได้ก็คือสิ่งเร้นลับ เจ้าที่ทำร้ายอะไรไหม เจ้าที่ไม่เคยทำร้ายเรา แต่เจ้าที่ไม่สนับสนุนเรา เอาง่ายๆ สมมติอย่างที่อาจารย์เอ่ยถึงบ้านเลขเจ็ด บ้านเลขเจ็ดก็เป็นอีกบ้านหนึ่งที่เจ้าที่ไม่ทำร้ายเรา แต่เป็นเจ้าที่ที่ไม่เอาเรา ไม่ชอบความสุข ไม่ชอบเสียงหัวเราะ ไม่ชอบความเจริญรุ่งเรือง พอเราเข้าไปอยู่กับเขาเราก็จะได้รับอิทธิพลของเขา ดังนั้นอาจารย์อยากจะบอกว่าพิจารณานิดนึงให้สืบประวัติก่อนก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะทำอะไร ไม่ใช่ว่าโอ้โหอาจารย์มันถูกมากเลยหนูหนูอยากได้มากมันถูกถูกมันยกให้ฟรีเลยอะถ้าสมมติว่าเป็นกรณีแบบนี้นะ คุณต้องห้ามเข้าไปอยู่ ถ้าสมมติคุณไปซื้อบ้านมาหลังหนึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างร้างมาสิบกว่าปีแล้วค่ะอาจารย์เขาแบบตอนนี้ญาติพี่น้องก็ตายหมดแล้วตอนนี้เหลือแม่เขาอยากจะเอาเงินมารักษาตัวเราฟังประวัติโอ้โหประวัติช้ำเลือดช้ำหนองมากเลยประวัติเละตุ้มเป๊ะถ้าเป็นกรณีแบบนี้แล้วคุณจะเอามาเขาเรียกว่าเอามาสร้างรายได้นะหนึ่งคุณก็ ซื้อมาเสร็จแล้วลืมค่ะ ลืมของเก่าออกให้หมดรื้อบ้านหลังนั้นทิ้งไปเลยหรือตึกทุบทิ้งไปเลยให้ให้ให้ว่างเปล่าไปเลยแล้วทำการเปิดหน้าดินใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้อาจารย์บอกเลยอันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่มันมีความลึกซึ้งมันมีความละเอียดอ่อนตรงนั้นอีกบอกเลยว่าฮวงจุ้ยหรือศาสตร์ที่อาจารย์ให้ความรู้พวกคุณอ่ะมันไม่ใช่ศาสตร์ที่งมงายเลยแต่มันเป็นศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นจริงที่อาจารย์ออกทำงานในแต่ละวันแล้วอาจารย์ก็เจอเหตุการณ์นี้ในแต่ละวันแต่ละวันก็พยายามจะเก็บสถิติพยายามจะเก็บเรื่องราวต่างๆแล้วนำมาวิเคราะห์พิจารณาว่ามันเชื่อมโยงกันไหมมันส่งผลจริงไหมหรือเราเพ้อเจ้อไปเองแต่บอกเลยนะคะว่าในแต่ละวันที่อาจารย์ออกทำงานมันมีเรื่องราวเยอะมากๆแล้วอยากจะมาเมามากๆแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าบางทีมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลซึ่งอาจารย์ก็ไม่สามารถจะมาเผยแพร่ได้ทั้งหมดอาจจะต้องมีการยำเอาเคสหนึ่งมาผสมเคสสองผสมเคสสามแล้วมาเล่าเป็นเรื่องเดียวกันหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันกระทบกับลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะเอาเป็นว่าอาจารย์มาบอกเรื่องราวเหล่านี้ให้พวกคุณได้วิเคราะห์พิจารณาดูนะคะวันนี้อาจารย์อยู่ที่เยอรมนีนะคะสวยๆเย็นๆ นี่เลยค่ะวันนี้แหมพอมาเมืองนอกเราก็ได้แต่งตัวแบบอีกสไตล์หนึ่งนะคะนี่ซึ่งถึงบอกเลยว่าเออมันก็เท่ดีเนาะอ่ะเอาเป็นว่าอาจารย์มาให้ความรู้ตรงนี้แล้วนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีแชร์วนไปนะคะเพราะเดี๋ยวว่างๆไว้อาจารย์กลับถึงเมืองไทยอาจารย์จะต้องนั่งเมาส์มอยซอยแปดเรื่องนี้อีกยาวเพราะมันต้องใช้เวลานานมากๆเลยเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมันไม่ได้มีปัจจัยหนึ่งปัจจัยเดียวไม่ใช่ว่าคุณเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วหนูได้บ้านรวยแล้วแต่ทำไมหนูยังไม่รวยก็ต้องหันมาดูพฤติกรรมตัวเองค่ะว่าโอ้โหมีคนติดต่องานมาก็ปฏิเสธงาน เรียกร้องมากจนเกินไป เกิดความโลภจนเกินไป หวังน้ำบ่อหวังน้ำบ่อหน้าจนเกินไป หรือบางทีคุณแบบ ทำตัวคุณเอง หลายๆคนพังเพราะทำตัวเอง มีเบอร์ดีแล้ว มีทุกอย่างดีแล้วนะคะ อย่างลูกศิษย์หลายๆคนอ่ะ มีทักเข้ามาถามว่าอาจารย์คะ หนูเปลี่ยนเบอร์อาจารย์มาประมาณปีกว่าแล้วค่ะ แต่ตอนนี้หนูเหมือนแบบหนูยังไม่ประสบความสำเร็จค่ะ อาจารย์ก็บอกโอเคงั้นโทรกลับมาขอคุยหน่อย พอสืบไปสืบมาสืบไปสืบมากลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมคะ ได้เบอร์ดีค่ะ แต่ลาออกจากงาน แล้วก็ไปอยู่บ้านเฉยๆ ไปเลี้ยงแม่อยู่อยู่ที่ต่างจังหวัด ไม่มีรายได้อะไรเลย สามีส่งเงินให้อย่างเดียว อาจารย์ก็เลยถามย้อนกลับไปว่าคุณ ให้ซื้อเบอร์หลักล้าน คุณก็ไม่รวยหรอก เพราะรายได้ของคุณมันมาช่องทางเดียว คุณไม่เอาเบอร์โทรของคุณออกไปหาเงินนี่คะ คุณไม่ออกไปสู้นี่คะ คุณนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเฉยๆ ในขณะที่คุณอายุเพิ่งสามสิบนิดๆเองนะ แต่คุณไม่ทำมาหากินอะไรเลย คุณรอให้สามีคุณส่งเงินมาอย่างเดียวอะเดือนละห้าหกพันอย่างเงี้ย แล้วมันจะพอกินได้ยังไง มันจะรวยได้ยังไง อาจารย์ก็งงจริงๆ แล้วคุณจะมาหวังว่าคุณจะถูกหวยเลยรางวัล อาจารย์บอกเลยว่า คนตั้งเจ็ดสิบล้านคนคุณ คนมันมหาศาลนะ คนที่มันจะถูกหวยมันนักอยู่ในกลุ่มหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นนะคะ คนเจ็ดสิบล้านคน คนที่ถูกหวยอยู่ในหลักสิบหลักร้อย ไม่ได้อยู่ในหลักหมื่นด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณต้องโชคดีแค่ไหน คุณต้องวาสนาดีแค่ไหนถึงจะอยู่ในกลุ่มของคนถูกหวยได้ ไอ้หวยเนี่ยมันเป็นความหวังค่ะ มันเป็นแค่ความหวังเฉยๆ มันเป็นความฝันเฉยๆ โอกาสที่คุณจะได้เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆเลย นอกจากคุณจะไปแบบโอ้โห ทุ่มเทกับมันเงี้ย อย่าง อย่างที่อาจารย์เห็นนะซื้อลอตเตอรี่ โอ้ยหนูถูก หนูถูกห้าใบ แต่พอถามซื้อมาสองร้อยใบค่ะอาจารย์ อ่ะ จริงไหม เห็นไหม มันมี มันมีองค์ประกอบอื่น เอาเป็นว่าถ้าคุณได้เบอร์ดีแล้ว คุณอยู่ในบ้านที่ดีแล้ว คุณมีองค์ประกอบที่ดีแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ขยับ คุณไม่ขยื่น คุณไม่สู้ อาจารย์ก็บอกเลยว่าความรวยมันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะ นะคะเนาะ เหมือนที่อาจารย์ทุกวันนี้อาจารย์ยังต้องออกสู้ ออกทำงาน ออกทุกอย่างเลย เพราะว่าอาจารย์อยากรวย ถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องสู้ และคุณก็ต้องแกร่ง และคุณก็ต้องอดทนด้วย อาจารย์มาให้กำลังใจทุกคนในเดือนกุมภาพันธ์ อากาศหนาวๆที่เยอรมนีนะคะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรค่ะ